สวัสดีครับ ในวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเมนูที่มีชื่อว่า Orangigano นะครับ ซึ่งเมนูนี้ปกติเราจะได้ยินคำว่าอเมริกาโน่นะครับ แต่ว่าในยุคสมัยนี้นะครับ เราจะมีการเปลี่ยนแปลงของเมนูมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะนำน้ำส้มมาแทนน้ำเปล่าที่จะใช้แทนในเมนูของอเมริกาโน่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาตตั้งชื่อเมนูนี้ว่า Orangigano นะครับ ในส่วนของ Orangigano นะครับ จะมีส่วนผสมของ 1 มีน้ำส้มครับ เป็นตัวหลักในวันนี้นะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือช็อตกาแฟนะครับ กาแฟในวันนี้เราใช้เหมือนเดิมครับ เป็นกาแฟของ โรบัสต้าผสมกับอาราบิก้านะครับ ซึ่งจะให้ความหอมของอาราบิก้าแล้วก็ของโรบัสต้าจะให้ความเข้มข้นด้วยนะครับ ครับ เรามาดูวิธีการทำในวันนี้นะครับ วิธีการทำในวันนี้เราจะมีการทำช็อตกาแฟนะครับ ง่ายๆเลยครับ เราจะทำช็อตกาแฟแล้วก็ใช้วิธีการตวงน้ำส้มเท่านั้นเองนะครับ แล้วเราก็จะมีวิธีการ on top นะครับ ในขั้นตอนแรกเราจะใช้เครื่องโมก้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้กาแฟบดนะครับ บดแบบไม่ละเอียดแล้วก็ไม่หยาบนะครับ เป็นระดับ medium นะครับ กาแฟวันนี้ผมใช้กาแฟเป็นระดับ medium roast นะครับ หรือว่าการคั่วระดับปานกลางนะครับ เราจะไม่ใช้การคั่วเข้มมากไป เนื่องจากว่ากลิ่นของกาแฟจะเป็นกลิ่นไม่ไหม้นั่นเองนะครับ เราจะปาดตัว นี้ให้เสมอกับ ของช็อตกาแฟของช็อตนะครับ ให้เสมอเท่ากันเลยนะครับ เมนูนี้เราสามารถไปทำที่บ้านได้นะครับเป็นเมนูง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้ทำจากแก๊สหุงต้มก็ได้นะครับน้ำที่ผมจะใช้เป็นน้ำที่ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีรสชาติไม่มีสารเจือปนนะครับการเทน้ำเราก็จะเทถึง ตัววาล์วของ ตัวโมก้านะครับหลังจากนั้นเราจะใส่ตัวกรองตัวนี้ไปแล้วก็ ปิดเหมือนเดิมนะครับ ระวังความร้อนด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปตั้งบนที่เตาแก๊สนะครับแล้วก็เราจะเปิดไฟได้เลยครับ ในระหว่างนี้ที่รอช็อตกาแฟ Perfect นะครับเราจะมาเตรียมน้ำส้มนะครับซึ่งการเตรียมน้ำส้มเนี่ยเราก็จะต้องเป็นการ chill แก้วก่อนนะครับการ chill แก้วเพื่อให้แก้ว นะครับ มีความเย็นพอเวลาที่น้ำแก้วเย็นพอเวลาไปโดนความเย็นอุณหภูมิจะไม่ drop มากนะครับในระหว่างนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้ช็อตกาแฟที่ใกล้ perfect แล้วเราจะมารินน้ำส้มกันนะครับเพื่อรอแล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วเดี๋ยวเราจะนำช็อตกาแฟตัวนี้มาราดด้านบนนะครับ ในการทำกาแฟนะครับข้อควรระมัดระวังเลยก็คือเราต้องดูเรื่องของแก๊สให้ดีนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นแก๊สหุงต้มมีการรั่วนะครับก็จะเป็นอันตรายกับบ้านเรือนไม่ใช่แค่บ้านเรือนเราอาจจะเป็นบ้านข้างๆก็ได้บางทีเราอาจจะโดน ประนามนิดนึงในเรื่องของนี้เรื่องของถ้าเกิดปัญหาเกิดจากบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อควรระวังนะครับแล้วก็อย่างผมจะพูดเสมอว่าการทำกาแฟนั้นควรที่จะใช้ความรู้สึก ในการทำกาแฟความรู้สึกของเราในการทำลงไปด้วยนะครับไม่ใช่ความรู้สึกโกรธหรืออะไรกับเครื่องกาแฟพังนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความรู้สึกในการ รังสรรค์เมนูในการใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับแล้วก็เราจะต้องพูดจากับลูกค้าด้วยนะครับเพื่อสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้านะครับเป็นการในระหว่างที่ลูกค้ารอเพราะกาแฟต้องใช้เวลานะครับเราก็จะต้องรอกาแฟในระหว่างที่ลูกค้ารอเราก็ต้องพูดคุยไปด้วยเพื่อสร้าง สัมพันธ์นะครับสร้างสัมพันธ์กับลูกค้าไปด้วยนะครับ อันนี้กาแฟเดือดแล้วแต่วิธีการดูกาแฟก็คือเราจะเปิดฝาออกแบบนี้และเราก็จะดูว่า กาแฟเนี่ยมันสามารถ จะรินแบบเขาเรียกว่าเป็นการพัวก็คือจะไหลอย่างรวดเร็วนะครับพอเวลาที่หลังจากนั้นเรียบร้อยนะครับกาแฟเนี่ยจะค่อยๆ หมดไปหยดของกาแฟจะค่อยๆสเปรย์น้อยลงนะครับนั่นก็หมายความว่ากาแฟเริ่มที่จะน้ำที่อยู่ด้านใต้แรงดันก็จะไม่มีแล้วนะครับนั่นก็จะกลายเป็นช็อต perfect นะครับ ลักษณะของ perfect shot นะครับเราจะดูมี3องค์ประกอบด้วยกันนะครับก็คือ องค์ประกอบแรกเราจะดูที่ body นะครับ body เนี่ยจะเป็น body ที่อยู่ด้านล่างสุดถ้าเกิดเปรียบเทียบกับช็อตกาแฟ1ช็อตเราจะสามารถแบ่งได้เป็น3 layer คือ1 body 2 heart แล้วก็3 crema นะครับตัว heart จะเป็นตัวกลางที่จะมีตัว body กับตัว heart ผสมกันนะครับก็จะมีครีมมาด้านบนที่เป็นตัวฟองอากาศสีขาวๆนะครับเขาเรียกว่า perfect shot perfect shot ถ้าเกิดเป็นเครื่องเอสเปรสโซ่บาร์จะอยู่ที่ประมาณ 21-24 วินาทีนะครับ อันนี้ โมก้า ก็ทำงานไปนะครับแล้วเราก็ดูเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ โอเคได้แล้ว เราก็ปิดแก๊สนะครับแล้วเราก็นำมา ทำ อันนี้เทน้ำแข็งทิ้งก่อนนะครับแล้วเราก็ใช้ น้ำส้มริน ในขั้นตอนนี้แล้วแต่นะครับลูกค้าบางคนสามารถที่จะใช้น้ำส้มมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้เข้มข้นมากๆก็ใส่น้ำส้มให้น้อยกว่านี้แล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่ตัวช็อตกาแฟเพิ่มขึ้นไปนั่นเองนะครับ เราใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งมี 3 ประเภทนะครับประเภทแรกเรียกว่า block ice หรือว่าที่เรียกว่าน้ำแข็งก้อนน้ำแข็งที่ 2เขาเรียกว่า cube ice หรือว่าน้ำแข็งที่เป็นลักษณะของน้ำแข็ง unit แล้วก็อันที่ 3เขาเรียกว่า crush ice หรือที่เรียกว่าน้ำแข็งบดนั่นเองนะครับวันนี้เราจะใช้ cube ice นะครับที่เป็นน้ำแข็งลักษณะของน้ำแข็ง unit นะครับหลังจากนั้นเราจะใช้วิธีการตวงโดยใช้ jigger นะครับเราจะใส่อเมริกาโน่ แก้วตัวนี้เป็นแก้วขนาด 12 ออนซ์นะครับอเมริกาโน่ 12 ออนซ์เราจะใช้ช็อตทั้งหมด 2 ช็อตข้อ ควรระวังสำหรับอเมริกาโน่ก็คืออเมริกาโน่นะครับจะมีกาแฟ มากกว่าลาเต้เนื่องจากว่า ความเข้มข้นจะไม่เหมือนกันนะครับวันนี้เราจะใช้ กาแฟ 2 ช็อตนะครับถ้าเกิดเป็น 8 ออนซ์เราจะใช้ 1 ช็อต 12 ออนซ์เราจะใช้ 2 ช็อต 16 ออนซ์เราจะใช้ 3 ช็อตและ20 ออนซ์เราจะใช้ทั้งหมด 4 ช็อตนะครับนี่คือเมนู Orangigano โดยครูอนุสรณ์ในวันนี้ครับ ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการทำ Orangigano ในวันนี้นะครับ Orangigano เนี่ยก็จะเป็นเมนูที่คล้ายๆกับอเมริกาโน่นะครับซึ่งเราจะนำน้ำส้มมาแทนในส่วนของ น้ำเปล่าแทนนะครับแล้วก็ มันเป็นความแปลกใหม่แล้วก็สามารถรังสรรค์เมนูลูกค้าก็สามารถไม่เป็นเขาเรียกว่าเป็นวิวัฒนาการในเรื่องของเครื่องดื่มนะครับเราไม่จำลูกค้าจะได้ไม่จำเจในเมนูนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์มากขึ้นด้วยจากน้ำเปล่าก็เปลี่ยนเป็นน้ำส้มซึ่งมีวิตามินซีด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมนายอนุสรณ์เครือขำครูประจำสาขาวิชาการโรงแรมวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล2นะครับก็ขอสรุปว่าในวันนี้ การทำ Orangigano ก็ทุกคนก็สามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะทำที่บ้านหรือว่าสามารถทำเพื่อการค้าก็ได้นะครับวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล2นะครับก็เปิดสอนวิชาการโรงแรมนะครับสาขาวิชาการโรงแรม สอนเปิดหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติงานในโรงแรมนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อทางเพจวิทยาลัยได้นะครับ หรือว่าสามารถค้นหาในอินเทอร์เน็ต แล้วก็พิมพ์คำว่าวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล 2 ได้นะครับสำหรับสาขาวิชาการโรงแรม เราก็จะมีการเปิดสอนหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องของกาแฟด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อมานะครับครับ ขอบคุณครับ